เรือพระที่นั่งที่เก่าแก่ที่สุดของขบวนพยุหยาตราชลมารคในปัจจุบัน คือเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ ที่สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ นับเป็นเรือพระที่นั่งลำแรกและลำเดียวที่สร้างขึ้นในรัชสมัยนี้
ค่ะเรืออเนกชาติภุชงค์ก็ถือเป็นเรือพระที่นั่งที่สำคัญอีกลำหนึ่งขนเรือจะไม่เหมือนลำอื่นๆจะไม่เป็นรูปอื่นๆแต่จะเป็นรูป ตัดคือเรือจริงๆแล้วเรือพระที่นั่งทั้ง4ลำเนี่ยสำคัญก็สำคัญหมดทุกลำก็คือว่าหลังจากที่เรา ใช้เรือแต่ละลำแล้วเนี่ยเรือพระที่นั่ง อเนกชาติภุชงค์เราก็สามารถที่จะประทับในส่วนของพระบรมสานุวงศ์ได้หรือบางครั้งบางโอกาสเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ก็อาจจะเป็นเรือพระที่นั่งทรงก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านทรงที่จะจัดพระราชพิธีแบบไหนค่ะ
อเนกชาติภุชงค์มีความหมายว่าพระยางูหลายชนิด ดังนั้นตัวเรือพระที่นั่งลำนี้จึงประกอบไปด้วยรูปงูและพญานาคขดพันกันมากมายประดับไว้ตามลำเรือ
ลวดลายที่เราทำในส่วนของเรืออเนกชาติภุชงค์นั้นเนี่ยจะเป็นพญานาคเล็กๆเต็มไปหมดเลยคืออยู่ที่หัวเรือเป็นเรือที่สร้างในสมัยรัชกาลที่5ลำเดียวที่สร้างในสมัยรัชกาลที่5ท้องเรือจะเป็นสีชมพูเป็นลำที่เก่าแก่ที่สุดไม่ได้มีการสร้างใหม่แต่ได้มีการซ่อมทุกครั้งที่มีการจัดขบวนพยุหยาตรา
โดยปกติเมื่อพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินทางขบวนพยุหยาตราชลมารคจะทรงเครื่องบรมราชาภูสิตาภรณ์เรือที่ใช้ทรงเปลื้องเครื่องนี้เรียกว่าเรือพลับพลา พระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จลงเปลื้องเครื่องทรงณเรือพลับพลา ก่อนที่จะเสด็จขึ้นประทับเรือพระที่นั่ง ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเรื่อยมาจนมากระทั่งสมัยรัชกาลที่ 4 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์เรือพระที่นั่งศรีสมัทชัยเป็นเรือพระที่นั่งสำหรับทรงเปลื้องเครื่อง ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 5 ทรงสร้างเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ขึ้น และใช้ในการเสด็จพระราชดำเนินลำลอง ภายหลังจึงนำเข้าในขบวนพยุหยาตราเรียกว่าเรือพระที่นั่งรอง กาลเวลาผ่านมาถึงรัชกาลปัจจุบัน เนื่องจากเรือพระที่นั่งศรีสมัทชัยชำรุด ไม่สามารถซ่อมแซมได้ ดังนั้นจึงใช้เรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์เป็นเรือสำหรับเปลื้องเครื่องแทน โดยการถอดบัลลังก์กัญญาและมีม่านกั้นเป็นส่วนหนึ่งในเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์นับแต่นั้นมา
เนื่องจากว่าเวลาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านเสด็จไปพระราชทานผ้าพระกฐินเนี่ยก็จะแต่งทรงชุดใหญ่แล้วก็จะมีชฎาด้วยเพื่อที่จะพระราชทานผ้าพระกฐินเนี่ยท่านก็ต้องเปลื้องทรงออกเพื่อที่จะนำ ชฎาที่สวมพระพักตร์เนี่ยออกก็จะใช้เรืออเนก ชาติภุชงค์เป็นเรือที่เปื้องเครื่องทรง เพราะว่าเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์เนี่ยจะเป็นบุษบกใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีม่านทั้ง4ด้าน
เรือพระที่นั่งลำสุดท้าย คือเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 เป็นเรือพระที่นั่งลำแรกที่สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช กษัตริย์องค์ปัจจุบันแห่งกรุงรัตนโกสินทร์
สำหรับเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 เป็นเรือพระที่นั่งที่เราสร้างให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็เป็นลำแรกที่เราสร้างในรัชกาลปัจจุบัน เป็นเรือที่สำคัญอีกลำหนึ่ง เนื่องจากว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นรูป นารายณ์ทรงครุฑ ครุฑเนี่ยเราก็เคยสร้างมาในสมัยรัชกาลที่3เนี่ยเรามีเรือพระที่นั่งเรียกว่าเรือมงคลสุบรรณต่อมาในสมัยรัชกาลที่4เนี่ยก็สร้างนารายณ์ขึ้นมาเพิ่มนะคะแล้วก็พระราชทานนามเรือพระที่นั่งว่าเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณหลังจากที่เรา ได้คิดแล้วว่าจะสร้างลำไหนให้เพื่อเป็นถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ถือว่าเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณนั้นเนี่ยมีความสำคัญเราก็มีต้นแบบก็คือเรือนารายณ์ทรงสุบรรณอยู่ ก็เลย นำเรือนั้นเนี่ยมาเป็นต้นแบบเพื่อสร้างให้พระองค์ท่านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านก็พระราชทานเป็น พระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่9ถ้าเราอ่านประวัติเนี่ย เราจะเห็นว่า พระนารายณ์กับครุฑเนี่ยไม่ถูกกันแล้วก็ได้มีการ พนันกันในเรื่องของ พระนารายณ์กับครุฑเสร็จแล้วเนี่ยครุฑก็แพ้พนันพระนารายณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะพนันกันเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าถ้าต่อไปถ้าครุฑแพ้เนี่ยก็จะต้องเป็นพาหนะของพระนารายณ์ตลอดไปก็เลยจะมีรูปของนารายณ์ทรง
จากการพิจารณาโขนเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณเดิม ซึ่งเป็นโขนเรือแกะสลักจากไม้ลงรักปิดทอง ประดับกระจกตลอดทั้งลำ ลวดลายเขียนลายดอกพุดตาล พื้นส่วนท้ายเรือมีลักษณะคล้ายเรือพระที่นั่งอนันตนาคราช แต่ส่วนเหนือมาลายท้ายเป็นสร้อยหางครุฑ ปลายหางสุดของท้ายเรือเป็นกระหนกหางครุฑ ท้องลายของท่อนหางเป็นขนครุฑ สีพื้นเรือหรือสีท้องเรือเป็นสีแดงชาติ ใช้กันยาเรือเช่นเดียวกับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ คือตัวบัลลังก์กันยาเรือ เป็นลวดลายแกะสลักลงรักปิดทองประดับกระจก แผงพนักพิงแกะสลักลวดลายเป็นรูปครุฑยุดนาค ลงรักปิดทองประดับกระจกภายในเหมือนเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ ลูกแก้วรับขื่อเป็นไม้แกะสลักลงรักปิดทองประดับกระจก เสาสองต้นทาสีดำ ส่วนพายกับฉากหลังลงรักปิดทอง ผ้าดาดหลังคากันยาเรือ เป็นทองแผ่ลวดลายโคมแย่ง ลงรักปิดทองประดับกระจกพื้นแดง ลายจั่วและลายผ้าม่านโดยรอบประดับด้วยทองแผ่ลวด เป็นเรือพระที่นั่งลำแรกที่สร้างขึ้นในรัชสมัยปัจจุบัน นอกจากเรือพระที่นั่งที่มีความสำคัญแล้ว เรืออื่นๆที่ประกอบอยู่ในขบวนพยุหยาตราชลมารคก็มีความสำคัญที่จะช่วยให้การจัดกระบวนเรือและพิธีการเห่เรือเป็นไปอย่างราบรื่น อย่างเรือครุฑหินเห็ด โขนเรือเป็นรูปครุฑสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1 เรือกระบี่ปราบเมืองมารหัวเรือมีช่องสำหรับติดตั้งปืนใหญ่หนึ่งกระบอก เหนือช่องปืนเป็นรูปขุนกระบี่สีขาว เรือเอกชัยเหินหาว และเรืออสูรวายุภักษ์ นอกจากนี้ยังมีสถานที่เก็บรักษาเรือประกอบในขบวนพยุหยาตราชลมารคซึ่งถือเป็นการรักษาเรือในพระราชพิธี และรักษาประเพณีการเห่เรือนี้ให้คงอยู่กับคนไทยไปตลอดกาล ก่อนพระราชพิธีในกระบวนพยุหยาตราชลมารคจะเริ่มขึ้น พนักงานประจำทุกลำ ทั้งนายเรือ นายท้าย ฝีพาย คนถือธง พลสัญญาณ และต้นเสียงเห่เรือ จะต้องทำการบวงสรวงเรือพระราชพิธี ทั้งเรือพระที่นั่ง และเรือประกอบในกระบวนพยุหยาตราชลมารคลำอื่นๆก่อน จึงจะเข้าสู่พระราชพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นี้ได้ เพื่อเป็นสิริมงคลและสร้างขวัญกำลังใจให้กับพลเรือทุกนายภายใต้การรับผิดชอบของแผนกเรือพระราชพิธี สังกัดกองเรือเล็กกรมการขนส่ง
เรือทุกลำนะครับ จะต้องมีการบวงสรวงก่อน เมื่อเรือทั้งหมดจะต้องลงน้ำที่จะไปอยู่ในขบวนเรือเนี่ยจะต้องมีวิธีบวงสรวงขั้นแรกคือบวงสรวง เจ้าที่ แล้วก็บวงสรวงเรือนะครับเรือหลักก็คือเรือ สุพรรณหงส์ ผู้ที่ทำหน้าที่นั้นก็คือผู้บัญชาการทหารเรือ ก่อนที่จะนำเรือออกไปได้ก็จะต้องขอพระบรมราชานุญาตนะจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก่อนถึงจะนำเรือไปได้ และเมื่อได้รับพระบรมราชานุญาตแล้วนะครับ เราก็จะทำพิธีบวงสรวง
สังคมไทยมีความเชื่อว่า พระภูมิเจ้าที่นั้นเป็นเทพรักษ์ประจำพื้นที่และสถานที่ มีหน้าที่รักษาอาณาเขตที่ดิน ตลอดถึงเคหสถานบ้านเรือน โรงร้านต่างๆ ที่เจ้าของสถานที่อัญเชิญมาสิงสถิตบนศาลที่เตรียมการไว้ เทพรักษ์ดังกล่าวนี้ได้รับการขนานนามว่า พระชัยมงคล ชาวเรือมีความเชื่อกันมาแต่โบราณว่า เรือทุกลำมีแม่ย่านางประจำอยู่ เมื่อจะออกเรือทุกครั้งจึงต้องไหว้แม่ย่านาง หรือทำพิธีบูชาแม่ย่านางเรือก่อน ถือเป็นประเพณีอย่างหนึ่ง แม้เรือรบหรือเรือพระราชพิธีของกองทัพเรือ เวลาจะออกเรือหรือนำเรือลงน้ำเพื่อออกงาน ก็นิยมทำพิธีบูชาแม่ย่านางเรือด้วยเช่นกัน ทั้งนี้เพื่อความเป็นสิริมงคล และเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่กำลังพลประจำเรือ
สำหรับการบวงสรวงนั้นขั้นแรกก็คือต้องไปบวงสรวงก็คือ เจ้าที่ของพิพิธภัณฑ์อันดับแรก อันดับสองก็คือถ้าจะเอาเรืออื่นไปก่อนที่จะบวงสรวงเรืออื่นต้องขอขมาเรือสุพรรณหงส์ก่อนถือว่าเป็นเรือหลักนะครับเมื่อขออนุญาตเรือสุพรรณหงส์เรียบร้อยแล้วถึงจะไปบวงสรวงเรือต่างๆที่จะ นำลงน้ำอื่นๆต่อไปเพราะว่าเรือสุพรรณหงส์นั้น ถือว่าเป็นเรือ แม่ทัพก็ว่าได้นะครับเพราะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเสด็จ
ไม่เพียงก่อนจะมีพิธีการเหเรือพระราชพิธีเท่านั้น แต่ที่จะต้องทำพิธีบวงสรวงเรือพระราชพิธี แม้แต่การนำเรือเข้าอู่เพื่อซ่อมแซมบำรุงก็จำเป็นต้องมีพิธีการบวงสรวงทุกครั้ง
เรือหลักๆแล้วก็ถ้าหากว่าเข้าซ่อมทำ ก็จะต้องบวงสรวงทุกครั้งไปอย่างเช่นวันนี้นะครับที่เราเห็นว่าเราจะนำเรือนารายณ์ทรงสุบรรณเข้าซ่อมทำ เราก็จะต้องมีการบวงสรวง ก่อน นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นเรือของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
การทำพิธีบวงสรวงสังเวยพระภูมิเจ้าที่ ก็เพื่อหวังว่าท่านจะช่วยป้องกันภัยพิบัตินานาประการกำจัดภูตผีปีศาจซึ่งจะมาเบียดเบียน พร้อมทั้งป้องกันกาลกินีทั้งปวง อีกทั้งบังเกิดแต่ความสุขสวัสดีมีชัย เจริญสุขสถาพรแก่เจ้าของบ้านเรือน หรือหมู่บ้านนั้นๆด้วย
การฝึกอย่างหนักให้เกิดความชำนาญ เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้พิธีการเหเรือพระราชพิธีเป็นไปได้อย่างเรียบร้อย ด้วยทักษะและความรักของฝีพายทั้งหลายที่พยายามกันอย่างเต็มที่
การฝึกฝีพายนะครับ ถ้าแบบที่ไม่เป็นเลยเนี่ยนะครับอันดับแรกเราก็จะคัด นะครับคัดกำลังพล มาจากหน่วยงานต่างๆถ้ามีขบวนใหญ่เนี่ยก็จะต้องไปตามหน่วยต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนในเรือไม่ว่าจะเป็นสอรฟ.ก็จะต้องมีการฝึกครูฝึกก่อน สำหรับฝึกครูฝึกนั้นนะครับใช้เวลา 15 วัน วันละ 6 ชั่วโมงนะครับวันละ 6 ชั่วโมง ก็จำนวน 90 ชั่วโมง จากนั้นครูฝึกนี้ก็จะแยกย้ายไปฝึกฝีพายตามที่ต่างๆสำหรับเรือหลักๆแล้วก็จะเป็นข้าราชการของกรมการขนส่งทหารเรือนะครับเป็นฝีพายของกรมการขนส่งทหารเรือ เราก็จะมีฝึกที่นี่ฝึกอันดับแรกก็คือฝึกบนเขียง หรือว่าเขาเรียกว่าบนเขียงก็คือฝึกบนบกประมาณ 40 วัน ฝึกจนชำนาญแล้วถึงจะลงไปฝึกในเรือ ฝึกในเรือนี่ก็หมายความว่าเอาเรือจอดแล้วก็ผูกนะฮะผูกเชือกแล้วก็ฝึกในน้ำให้ชำนาญนะครับอีก 40 วัน จากนั้นเสร็จแล้วก็จะมีการซ้อมย่อยคือเรือทุกทั้งหมดก็เข้าขบวนทั้งหมดครับซ้อมย่อย เริ่มจุดตั้งแต่ท่าลาวาสุกีเรื่อยลงมาครับก็ฝึกแบบจริงคล้ายๆจริงแหละแต่ว่าเรียกว่าฝึกย่อย 2 ครั้งนะครับแล้วก็มีฝึกจริง 1 ครั้งก่อนที่จะถึงวันจริง
การฝึกฝีพายและพนักงานเห่เรือให้เกิดทักษะและความชำนาญ เป็นอีกปัจจัยที่จะช่วยให้พิธีการอันศักดิ์สิทธิ์และสำคัญยิ่งของชนชาวไทย มีความสง่างาม และเป็นที่น่าจับตามองของชนทั่วโลก กระบวนเรือพยุหายาตราชลมารคที่ถือเป็นต้นแบบในการจัดกระบวนเรือในสมัยต้นรัตนโกสินทร์คือกระบวนพยุหายาตราเพชรพวง ในแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ซึ่งจัดกระบวนเรือออกเป็น5สายด้วยกัน โดยมีริ้วกระบวนเรือพระที่นั่งอยู่ตอนกลาง ริ้วกระบวนเรือสายในซ้ายขวาขนาบเรือพระที่นั่ง เรียกว่าริ้วเรือคู่แห่ และริ้วกระบวนเรือสายนอกซ้ายขวาที่ขนาบริ้วเรือคู่แห่ เรียกว่าเรือสายกัน ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 รูปแบบการจัดริ้วกระบวนเรือพยุหายาตราชลมารคได้รับการปรับปรุงให้เหมาะสมกับจำนวนเรือที่มีอยู่ และสอดคล้องกับพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ ในการเสด็จพระราชดำเนินในวโรกาสที่แตกต่างกัน ผู้ออกแบบปรับเปลี่ยนรูปกระบวนเรือ คือจอมพลเรือสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์วรพินิต โดยทรงกำหนดรูปแบบกระบวนเรือออกเป็น5แบบ คือกระบวนเรือพยุหายาตราใหญ่ ใช้ในการเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐิน จัดริ้วกระบวนเรือเป็น5สาย กระบวนเรือพยุหายาตราน้อย จัดริ้วกระบวนเรือเป็น3สาย กระบวนราบใหญ่ และกระบวนราบน้อย จัดริ้วกระบวนเรือเป็น2สาย และกระบวนราบย่อ เป็นกระบวนเรือที่รับช่วงต่อที่จะเสด็จไปในลำคลองที่คับแคบ ในรัชกาลปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ทำการซ่อมแซมเรือพระราชพิธี และฟื้นฟูการพยุหยาตราชลมารคในพระราชพิธีถวายผ้าพระกฐินขึ้นอีกครั้ง ในคราวฉลอง 25 พุทธศตวรรษ และจัดสืบเนื่องต่อมาอีกหลายครั้งด้วยกัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี มีพระราชดำริแก้ไขรูปกระบวนเรือให้มีลักษณะเป็นแบบดาวล้อมเดือน
มีลำดับขั้นตอนครับกว่าจะมาถึงเรือสุพรรณหงส์ได้เนี่ยก็จะมีเรือตำรวจเรือคุ้มกันเรือนำหน้าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็จะมีรูปขบวนเรือเป็นหลักอยู่แล้ว
การจัดกระบวนเรือในรูปแบบดาวล้อมเดือน ของพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ได้ใช้สืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน ในปีพุทธศักราช 2525 เป็นโอกาสที่กรุงรัตนโกสินทร์มีอายุครบ 200 ปี รัฐบาลได้จัดงานเฉลิมฉลองขึ้น พระราชพิธีที่ยิ่งใหญ่อย่างหนึ่ง คือการเสด็จพยุหยาตราชลมารคในวันที่ 5 เมษายน และกระบวนพยุหยาตราในวันที่ 13 เมษายน โดยอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์แห่ออกเพื่อให้ประชาชนได้สรงน้ำในวันสงกรานต์ อันเป็นวันขึ้นปีใหม่ของชนชาวไทย และถือเป็นสิริมงคลในการฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบ 200 ปี หลังเรือในกระบวนพยุหยาตราชลมารคลำสุดท้าย ในกระบวนเรือพระราชพิธีเคลื่อนผ่านจุดมุ่งหมาย นับเป็นการปิดฉากกระบวนเรือพระราชพิธีอันยิ่งใหญ่ มรดกทางศิลปวัฒนธรรมของแผ่นดิน ที่จะตราตรึงอยู่ในความทรงจำของผู้คน และหน้าประวัติศาสตร์ของประเทศไทยไปตลอดกาล